ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนะกาโมละเพทนัง อัตถิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควา ยมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมะระณังสุขังอะระหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังปุเรสภะคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุรากัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภุโตมุนิปงคโวกุมารกัสสโปเถโร มเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทสีวลีเถราปัญจอิเมชาตานะลาเตติลกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคมังเกสุสันทิตาระตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังพชักขังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขันธโมระปริตตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชะทนังอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานาวรสังยุตตาสัตตปาการลังกตาวาตปิตตาทิสัญชาตาพาหิรัชตุปัทถวาอเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิวิหารันตังมหีตเลสทาปาเลนตุมังสัพเพ เตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุปโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปาริโตจรามิชินะปัญชเรติ